สวัสดีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งบักเฟืองหวานเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้คือต้นบักเฟืองเด้อค่ะพี่น้อง ต้นนี้ก็อายุหลายปีแล้วค่ะพี่น้อง เป็นทั้งปี เป็นได้ตลอดปี หลายปีมาแล้วพี่น้อง ต้นบักเฟืองต้นนี้ นับอายุบ่ได้เลย <laughs> ว่าแม่นเอ่อ หลายปีอยู่ เลยสามสิบปีไปแล้วล่ะพี่น้องต้นนี้ เกินสามสิบปีอยู่ค่ะ เพราะว่าต้นเพิ่นเงาก็จะประมาณนี้แหละทุกคนเนี่ย ต้นนี้ก็เห็นตั้งแต่ยังน้อยอยู่ นี่อันนี้คือมะเฟืองหวานนะคะ นี่โลนถิ่มกับพี่น้องตอนนี้ เพราะว่ากินก็บ่ทัน เพราะว่าส่วนมากคนเพิ่นก็บ่มักกินบักเฟืองเนาะ แต่ว่าผู้ลางคนก็มักเดะค่ะ แต่ว่าไอ้ ไอ้นี่ก็มักกินอยู่ค่ะพี่น้อง มักกินบักเฟืองอยู่ นี่อันนี้คือมะเฟืองหวาน อืม บักเฟืองหวานเด้พี่น้อง ผู้ใดบ่เคยเห็นบักเฟืองหวานก็มาเด้อพี่น้องมาเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งทางพี้ ง่านี่ก็กองมาเบิดแล้วพี่น้อง ตอนนี้ฝนใหม่ก็ ฝนใหม่ก็ ก็หน่วยน้อยแหน่เด้อค่ะพี่น้อง มันสิมีช่วงหน่วยน้อยหน่วยใหญ่ ช่วงนี้ ผลก็จะเล็กแต่ว่าก็ ก็ยังคงหวานมีอมเปรี้ยวนิดๆ ว่าแม่นองุ่นเขียวจักหน่อยล่ะ <laughs> ประมาณนี้ล่ะทุกคน ต้นก็จะประมาณนี้ เบิ่ง เบิ่งทางนี้พี่น้อง ต้นอยู่หน้าบ้าน มาถ่าย อนุรักษ์ไว้เด้อพี่น้องบักเฟืองนี่ มะเฟืองมะไฟมะกรูดมะนาว เบิ่งทางนี่พี่น้องทางนี้ดกคักนี่ อืม เห็นบ่ ให้ดูรอบทิศเลย เบิ่งอ้อมทิศเลยค่ะพี่ พี่น้อง อืม เบิ่งเอาโลดพี่น้อง ดกบ่ดกก็ได้ เบิ่งเอาเด้อ ดกไม่ดกก็ดูเอาเลยค่ะทุกคน จะคักบ่คัก มะเฟืองหวาน นี่ค่ะ นี่คือบักเฟืองหวานนะคะพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ